ครับผมน้องคอปเตอร์ ตอนนี้เราอยู่ที่สมุทรปราการเพื่อมาเช่า สิงห์แก่หลวงพ่อพัฒน์ครับ
และขุน
อ่า
และขุนแผน
และขุนแผนครับ
เพื่อไปแบ่ง เอฟ ซี ในราคา
เพื่อไปแบ่งเอฟ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ซี หนึ่งร้อย
พี่เขารอแล้วไปสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มารบกวนอีกแล้ววันนี้พาเด็กปั้นมาครับ นี่ อ่ะไหนดูดิแท้ไหมแท้แหละซีนเดิมไปนั่งฝั่งนู้นเลยลูก
ไหน
นั่งฝั่งฝั่งนู้นนั่งฝั่งนู้นดึงดึงเก้าอี้แล้วนั่งครับ อ๋อเขาเตรียมไว้ให้ละ อ๋อพี่เขาเตรียมมาให้นะครับ ก็จะเป็นสิงแกะ ที่เคยเช่าไปนะครับ ก็มาขอแบ่งพี่เขาอีกหนึ่งรอบนะ ไม่เห็นนะ ก็เลยมาขอแบ่งพี่เขาอีกหนึ่งรอบเพราะว่าหมดแล้วแล้วก็มีหลายท่านสั่งไว้นะ หมดสิบแล้วก็มีขุนแผนใช่ไหมครับ ขุนแผนก็ อ๋อ อ๋อ นี่เป็น